Run.
สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว Ranger ตัวแรกกันนะครับสำหรับ Collabo Street Fighter นะครับจะมาที่ตัวนี้ก่อนเลยนะแซนกีฟนะครับเป็นตัวที่มีคนถามมาเยอะมากว่าพี่สรุปตัวนี้มันกากที่สุดจริงหรือเปล่า ดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนจะกากนะครับคือ skill ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีจุดดีของมันอยู่เหมือนกันนะคือผมจะไม่ฟันธงนะครับว่ามันกากที่สุดนะครับแต่ผมมองว่ามันก็มีจุดเด่นของมันนะแต่ข้อเสียของมันก็มีเช่นกันนะครับโอเคแซนกิฟนะครับเป็น Ranger สายพลังนะครับดูครับจุดเด่นแรกเลยนะถือว่าเป็นจุดเด่นมากที่สุดของตัวมันเนี่ยคือพลังชีวิตเลยครับ ค่าเลือดนะครับของตัวเวล140เนี่ยสูงถึง4ล้าน6เลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในตอนนี้ละคือ Ranger ที่ผ่านๆมานะครับอย่างพวกบราวชินจินะครับพวกตัวอินุยาชาโกดอดมูนดุริยานะครับรวมไปถึงตัวนาราคุที่เป็นตัวจุตินะครับเลือดมันจะอยู่ราวๆสัก3ล้าน5 3ล้าน6นะครับสำหรับเวล140นะครับส่วนตัว Max เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ600 กว่านะครับแต่ว่าเจ้าแซนกิฟเนี่ยค่าเลือดซัดไป4ล้าน6นะครับสำหรับเวล140ถ้าเกิดอัพเป็น Master เนี่ยค่าเลือดจะเป็น8ล้าน8เลยนะครับเรียกได้ว่าค่าเลือดสูงมากๆเลยนะแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะมีคนเนี่ยเอาไปทำเป็น Master หรือเปล่านะครับเพราะว่าข้อเสียของมันเนี่ยแร่ครับดูแร่นะใช้แร่ถึง 2,000 ครับคือถ้าเกิดใครที่มีเกียร์ดีๆเนี่ยมันช่วยได้แน่นอนครับเป็นเกียร์พวกแบบเพิ่มเลือดกับลดแร่ด้วยอย่างเสื้อภาระของอาสึกะเงี้ยผมว่าอาจจะเห็นครับอาจจะเห็นบรรดา top เนี่ยเอามาใช้บ้างนะอันนี้เดี๋ยวคงต้องรอติดตามดูนะครับว่าเขาจะใช้ไหมอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือระยะโจมตีนะครับ ยืนจุด10เนี่ยถือว่าแทบจะดัน Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้ทะลักหลุดจอไปเลยนะครับซึ่งผมมองว่ามันอาจจะทำให้เกิด bug หลุดจอได้นะครับแล้วเราเนี่ยอาจจะยิงป้อมได้แตกไวขึ้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีอยู่2อย่างนะครับ ข้อเสียคือเคลื่อนที่ช้าโคตรครับ60เนี่ยถือว่าเคลื่อนที่ช้ามากนะแถมมันยืนจุด10คือกว่าจะเดินไปถึงนะผมว่าเหนื่อยนะเหนื่อยพอสมควรนะครับคือถ้าเกิดจะใช้ตัวแซนกิฟเนี่ยน่าจะเน้นเล่นตั้งรับที่หน้าป้อมเนี่ยแล้วค่อยๆเดินไปจะดีกว่านะครับส่วน cooldown ก็ปกตินะครับอันนี้ผมเอามาเป็น ultra ครับเอามาให้ดูก่อนส่วนเดี๋ยวผมจะอัพเป็น hyper และจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมบอกในส่วนของกาชาผิดไปนะเพราะว่าเบอร์ครับเพิ่งจะทำช่องนะคือ ต้านพลังป้องกันเนี่ยมันหมายความว่าศัตรูโจมตีเรามาเนี่ยมีโอกาสที่จะตีไม่โดนเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะใส่เกียร์ป้องกันอะไรค่าเลือดยังไงก็ตามนะมีโอกาสที่จะยิงไม่โดนเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยความสามารถ hyper เนี่ยมันต้านพลังป้องกันของสายว่องไวครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยโดนสายว่องไวตีเนี่ยอาจจะตีไม่เข้าเลยนะครับหรืออาจจะไม่มีผลใดๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิว hyper กันอีกทีนึงนะครับวันนี้เอาแค่ร่าง ultra มาก่อนนะครับอ่ะมาดูกันที่ skill กันนิดนึงนะครับ skill ที่1ครับเป็นการ buff หลบ skill แล้วก็หลบหลีกนะอันนี้จะ buff ให้เพื่อนครับซึ่งความกว้างเนี่ย200 จุดโอ้โหโคตรจะแคบเลยนะมันยืนซะสูงเลยครับมันจะ buff โดนตัวอะไรได้เนี่ยก็จะ buff แค่กลุ่มหน้าเท่านั้นครับหน้าแบบหน้าจริงๆเลยอ่ะคือแบบตัวไกลสุดนี่น่าจะเป็นตัวมูลดุริยางนะเพราะว่ามูลดุริยางยืน180นะครับเรียกได้ว่า buff น้อยจริงๆนะส่วน skill ที่2สลับตำแหน่งกับศัตรูอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวคงต้องไปทดลองดูนะครับว่ามันจะสลับตำแหน่งกันยังไงนะแล้วก็ยกเลิกอมตะของศัตรูบวกกับ stun 10 วินะครับซึ่ง skill นี้กว้าง100 จุด 100 จุดนี่เป็นอะไรที่แคบมากครับแคบมากจริงๆนะคือไม่รู้มันจะไปโดนตัวอะไรบ้างนะครับทำไมมันถึงทำให้มันแคบได้ขนาดนี้นะคือถ้าเกิดเพิ่มมาเป็น200 จุดนะผมว่าเจ๋งอยู่นะ200 จุดผมมองว่าเจ๋งเลยนะครับแต่100เนี่ยมันแคบจนเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปทดลองเล่นกันดูใน stage หลักนะครับดูเรื่องของ skill ก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็การสลับตำแหน่งจะเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันครับว่า skill ของเจ้าแซนกิฟนะครับจะเป็นยังไงนะอ่ะเดินค่อนข้างช้าครับอ่ะผมปล่อยออกมาเลยครับ มันก็จะวิ่งไวขึ้นมานิดนึงนะครับ Buff ครับดูครับ buff ถึง มูลดุริยางนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าอีก skill หนึ่งเป็น skill ที่2เนี่ยการสลับตำแหน่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยดูครับการสลับตำแหน่งมันสลับตัวนะครับ ระยะที่อยู่ข้างหน้ามันเนี่ยโอ้สักประมาณแค่100 จุดนะครับที่มันสลับตำแหน่งเนี่ยคือ skill มันกว้างแค่100 จุดนะมันก็เหมือนจะสลับตัวที่ยืนอยู่100 จุดเนี่ยมาแทนมันนะครับโอ้โหก็ไม่ถึงกับกากซะเท่าไหร่นะผมว่าก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้นะ ส่วนร่าง Ultra กับ Hyper จะใช้ร่างอะไรดีคือ Hyper ก็มีจุดเด่นของมันอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูแค่ Ultra ก่อนดีกว่านะครับเนี่ยครับคือถ้าเกิดมันออก skill ได้อยู่เรื่อยๆนะมันก็จะเนี่ยครับสลับไปเรื่อยๆเลยนะครับถึงหน้าจอฝั่งตรงข้ามเลยนะแต่นี่ผมไม่ได้เอาตัว damage มานะครับมันก็เลยจะเห็นนะว่ามันจะสลับตำแหน่งนะครับเท่าที่ดูเหมือนจะสลับตำแหน่งแค่ ทีละ1ตัวเท่านั้นนะครับเป็น1ต่อ1นะไอเรื่องสลับเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ PVP เนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะประมาณว่าถ้าเกิดมันสลับตัวมาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะทำให้การยิงขีปนาวุธเนี่ยไม่เข้ากลุ่มหรือเปล่านะเพราะว่ามันจะต้องสลับมานะครับผมว่าอาจจะมีปัญหาแค่ตรงจุดนี้นะครับแต่จุดดีก็คือมันสามารถเดินทะลุกลุ่มเข้าไปเรื่อยๆถือว่าเป็นตัวป่วนที่ดีดูนะครับมันสามารถสลับไปกระทืบป้อมได้เลยอ่ะดูไอตัวข้างหน้าสุดนะคือถ้าเกิดสลับปุ๊บแล้วแบบเหลือป้อมเปล่าๆเนี่ยมันกระทืบป้อมเลยนะแต่ว่าพลัง โจมตีกายของมันเนี่ยไม่น่าจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ดูแล้วไม่กากแล้วล่ะผมว่าถ้าเทียบกับเจ้าแดนเนี่ยโอ้โหเจ้าแดนครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงเลยนะผมว่าสรุปนะครับแซนกิฟดูเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างจะมีความเจ๋งนะครับมีความเจ๋งในตัวคือยืนจุด10นะครับค่าเลือดสูงมากนะครับแถมยังมีการสลับตำแหน่งด้วยถึงแม้ว่าล้างอมตะกับสตันเนี่ยแล้วก็สลับตำแหน่งเนี่ยจากแค่100จุดนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยมันก็สามารถป่วนฝั่งตรงข้ามได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะไปทดลองเล่นใน PVP ดูนะครับว่าพอสลับตำแหน่งศัตรูเข้ามายืนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการยิงขีปนาวุธเข้ากลุ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูกันที่เกียร์สักนิดหนึ่งนะครับคือเจ้าแซนกิฟเนี่ยมันไม่มีพลังโจมตีรุนแรงอะไรเลยนะครับส่วน skill เราเห็นแล้วว่ามีความเจ๋งอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเกียร์ออก skill ให้มันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอัตราการใช้ skill เดิมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะ skill ที่เจ๋งมีแค่อย่างเดียวแหละการนำศัตรูสลับกันเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราเนี่ยมันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียวะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมคงต้องไปลองดูใน PVP นะครับการใส่เกียร์ผมคือเลือดมันเยอะมากนะผมก็หาเกียร์ที่ค่าเลือดเยอะๆเลยครับเนี่ยพลังชีวิตซัดไป 3.84 เท่านะครับโล่แห่งการปกป้อง 3.84 เท่านะครับอันนี้ก็เพิ่มเลือดขึ้นมาอีกเดี๋ยวพอเป็นร่าง hyper ปุ๊บผมเดี๋ยวจะลองใส่เกียร์กระเป๋าดูแล้วกันว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะเพราะว่าตัวนี้นะครับก็แนะนำอยู่เหมือนกันนะว่าควรจะต้องใช้ร่าง hyper นะครับเพราะว่ามันปล่อยมา1ตัวเนี่ย cooldown น่าจะ13วินะร่าง hyper นะครับปล่อยมา1ตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็น่าจะยืนระยะได้นานอยู่เหมือนกันนะค่าเลือดค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อกี้ ultra ใช้แร่ไป 1,800 เดี๋ยวพอเป็น hyper ค่าแรกก็น่าจะลดลงมากว่านี้ได้อีกนิดนึงนะครับซึ่งอาจจะไม่ต้องใส่เกียร์ลดแรกก็ได้นะสำหรับคนที่อาจจะไม่มีเกียร์ดีๆนะครับหรือจะลดก็ได้ครับหรือจะไปเน้นความถึกก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่น PVP กันสัก 2-3 ตาดูแล้วกันนะ โอเคเจอกับทีมนี้เดี๋ยวได้สลับกับตัว ชินจิแน่นอนนะโอเคครับมาดูกันว่ามันจะสลับแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยจะเป็นผลดีหรือผลเสียของทีมนะ แต่การเดินทะลุแบบนี้ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับด้วยความที่มันเดินช้าก็ต้องปล่อยตัวออกมาเลยครับ ดูครับมาถึงทะลุเลยครับ มาถึงเนี่ยครับสลับกันเลยนะ เนี่ยครับคือเรื่องของ cooldown เนี่ย9วิเนี่ยมันปล่อยตัววนไปวนมาได้สบายๆเลยนะจริงๆ hyper ก็สบายอยู่ครับสำหรับคนที่อาจจะถนัดการปล่อย Ranger โอ้โหมันดูดอะ เจอดูดอะเจอดูดแบบเนี้ยมันจะเป็นปัญหาสำหรับผมเองเลยนะคนที่ไม่มี ตัวไอเนี่ยอะไรอะดาวินชี เวลาโดนดูดไปนี่ลำบากเลยครับ ลำบากเลยครับโอ้โหนี่ขนาดเจอทีมนี้ผมยัง เขาพัดแล้วเขาพัดแล้วเราพัดบ้าง พัดไปพัดกลับครับไม่มีโกงครับ ผมเป็นห่วงแค่เรื่องของการโดนดูดอย่างเดียวนะสำหรับคนที่ ไม่มีดาวินชีนะครับหรือว่าอาจจะมีก็จริงนะแต่ว่าโดนฝั่งตรงข้ามเขาดูดไปนะครับเดี๋ยวดูครับแวบครับแวบไหมแวบไหมติดหน่อยไม่ค่อยออก skill เลย ออกตั้งแต่หน้าป้อมนะแต่พอหลุดไปนู่นก็ไม่ค่อยจะสลับแล้ว ไม่ค่อยจะสลับให้เห็นแล้วนะครับ สลับแล้วนี่ครับสลับปุ๊บนี่ไปยืนนู่นเลยครับไปยืนเอาติดป้อมเลยนะซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดบั๊กได้นะครับเวลาที่เรายิงขีปนาวุธเข้าไปเนี่ยมันอาจจะหลุดได้เลยนะ แต่เนี่ยครับจุดเสียของมันผมเริ่มเห็นแล้วคือมันสลับศัตรูเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยมันเดินข้ามเข้ามาหาเรานะครับอาจจะทำให้การยิงขีปนาวุธเนี่ยโดนไม่ทั่วถึงนะอันนี้เหมือนจะเป็นข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นต่ออีกสัก ตาสองตาดูนะ เดี๋ยวขอคัดทีมที่ไม่มีดาวินชีจะได้ไหมเนี่ย อยากรู้ว่าถ้าเขาไม่มีดาวินชีเนี่ย เราจะสบายมากเลยนะครับโอเคมาเจอกับทีมนี้โอ้โหเป็น Master 3อ่ะ ไม่เป็นไรครับลองเล่นดูขำๆครับแต้มต่ำก็แต้มต่ำนะ แต้มต่ำครับ แต่ตีเอาแค่ทดสอบดูนะครับโอเคมันเดินช้าก็จะรีบปล่อยตัวเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับการสลับครับเป็นยังไงบ้าง นี่โดนยิงกระเด็นแต่ก็ไม่สะเทือนครับเพราะว่าค่าเลือดสูงมากนะ ไม่ค่อยติดแล้วผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ออก skill จะดีกว่านะเดี๋ยวผมปล่อยทีมแรกอย่างเดียวเลยดีกว่าเพราะว่าทีมนั้นเขาทำอะไรไม่สะเทือนผมเลยเนี่ย สลับให้ดูหน่อยสลับให้ดูหน่อย ไม่สลับครับไม่ค่อยติดเกียร์ออก skill เลย ไม่ค่อยติดอ๋อไม่ใช่ไม่ค่อยติด skill ไม่ใช่ค่อยติดเกียร์ออก skill พัดกลับก็ได้ เพราะว่ามันเดินมาซะสูงนะครับไม่เล่นอัดป้อมนะครับปล่อยให้มันวิ่งออกมาซะหน่อย โอเคแบบนี้จะได้เห็นกันนะครับว่ามันจะสลับศัตรูมายังไงนะ สลับมาไหม อ่ะมีสลับมาแล้วครับเนี่ยดูครับมันสลับริวเข้ามานะ อ๋อก็เข้ามาตันๆอยู่ที่ข้างหน้ากลุ่มนะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่ตำแหน่งแหละว่ามันสลับตำแหน่งกับตัวไหนมานะแต่ดูแล้วเนี่ยพอมันสลับปุ๊บเนี่ยมันเดินเข้าไปข้างในเลยนะเนี่ยครับเดินเข้าไปข้างในก็ถือว่า เจ๋งอยู่เหมือนกันนะค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ จะเรียกว่าเป็น meta ได้ไหมก็ไม่น่าจะถึงนะเพราะว่าอย่างตัวโกดอทเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็น meta นะครับคือไม่ได้ถึงขนาดป่วนจนแบบว่าโหชนะได้ทุกทีมทำอะไรไม่ได้นะครับแต่มันจะสามารถเอามาเล่นในเกมรับได้ดีนะสำหรับคนที่เขาแบบเล่นอัดป้อมอะไรประมาณนี้คือถ้าเกิดซันกิฟมันสลับได้เนี่ยมันก็จะ ป้องกันการโดนยิงขีปนาวุธเข้ากลุ่มได้ดีนะครับฉะนั้นเกมตั้งรับเนี่ยอาจจะดีนะคะเดี๋ยวผมจะ อัพมาเล่นร่าง hyper แล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นเป็นทีมตั้งรับว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะ ผมว่าใส่เกียร์ออก skill จะดีกว่านะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยไม่ค่อยจะออก skill สักเท่าไหร่นะคือถ้าเกิดเปลี่ยนมาใส่ สักช่องหนึ่งอ่ะถ้าเกิดใครมีชุดริวก็ดีนะครับ ให้มันออก skill สักหน่อยนะมันน่าจะส่งผลดีมากกว่านี้นะครับแต่โดยรวมดูแล้วค่อนข้างใช้ได้อยู่นะเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่ามันใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูอีกทีนึงนะว่า มันใช้งานแล้วเนี่ยจะกลายเป็นป่วนทีมตัวเองหรือเปล่านะสำหรับเกมเล่นเองนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเกมตั้งรับก็อาจจะไม่ป่วนก็ได้นะเดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับโอเควันนี้มา รีวิวนะครับแซนกีฟนะครับร่าง Ultra ให้ดูกันก่อนเดี๋ยวจะทำเป็นร่าง hyper ให้ดูนะครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ด้วยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ